นั่นไง ผมว่าแล้วเข้า free game แล้วเป็นแบบนี้อีกแล้ว มาดิเข้า free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอเข้า free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอ เข้า free game แล้วเป็นแบบนี้เหรอเงียบเงียบเงียบเลยเงียบเลยมาดิ free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอเราอะ free game แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สวย นั่นไง ไหลต่อ ไหลต่อเข้า free game มาหนึ่งที เข้า free game มาหนึ่งทีไหลไป ไม่แหละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหารุนแรงเกินกว่าจะรับได้ เช่นการเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจจะเกิดความอันตรายต่อผู้ดูและผู้ชมได้ กรุณาเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า 18 ปีก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญที่สุดแนะนำให้กดไลค์กดแชร์ก่อนดูทุกครั้ง จะดีที่สุดเดี๋ยวยอดวิวมันจะไม่ขึ้น
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมช่อง @K Channel นะฮะ ก็ เล่นไปMahjongWay ไปเมื่อวานนี้นะ รู้สึกว่าเราจะ พอได้กับมันอยู่นะ ได้อยู่แหละ ได้เลยแหละแต่ว่าเราก็ยังมาขัดดวงขัดลาภเราเรื่องของการเข้า free game ใช่ไหม เข้า free game ไม่แตกแต่ไปไหลนอกแตกซะงั้นก็ตามนั้นเลยครับมาเจอกันใหม่มาเอากันใหม่มาแบบ ปรับกันใหม่ รอบนี้ผมมาทุน300นะ หวังว่า จะเอาเรื่องเอาราวกับมันได้อยู่นะโอเค bet เริ่มต้น bet 6เลยแล้วกันไป เกมไหนที่มันมาก็อย่าไปเปลี่ยนมันเยอะเดี๋ยวดวงมันจะเหวี่ยงนะเพราะงั้นก็อยู่เกมเดิมไปก่อนไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเกมกันแล้วกันนะครับไป นะ ไหลไปก่อน จากการพิสูจน์ของเมื่อวานแล้วรู้สึกว่า เข้า free game ของเราเนี่ยเข้าง่ายไหมแต่เข้าเราไม่แตกลืมเปิด โอ้ย ลืมเปิดเทอร์โบลงไปกด bet ลงซะงั้น ไปฮะ นี่ไงโอเค เข้า free game ง่ายนะ จากที่สังเกตมาเข้า free game มาง่ายมากช่วงประมาณเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆที่ผมเล่นเนี่ยเข้า free game ง่ายมากแต่ ประเด็นคือ free game ยังไม่จ่ายแบบยังไม่สุดเลยสักรอบนะ นั่นไง นั่นไง ผมว่าแล้วเข้า free game แล้วเป็นแบบนี้อีกแล้ว มาดิเข้า free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอเข้า free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอ เข้า free game แล้วเป็นแบบนี้เหรอเงียบเงียบเงียบเลยเงียบเลยมาดิ free game แล้วเป็นอย่างนี้เหรอเราอะ free game แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อเป็นยังไงต่อมาดิมาอีกมาอีกมาอีกไปอีก พูดเลยมาอีกไปอีกไปอีก ไปอีก ไหลถึงพรุ่งนี้ไหลถึงพรุ่งนี้จังหวะนี้ ต้องไหลถึงพรุ่งนี้แล้วนั่นไงไหลไปต่อฮะดอกนี้ไปสวย ขีดเดียวเข้ามาโอ้โห200ได้ป่าวะไม่ได้ดิ ขั้นต่ำสัก300ไป ขั้นต่ำสัก300ไปกำลังได้เรื่องอยู่300อะ ที่จริงมันควรได้สัก600นะถึงจะแบบเข้ารูปเข้ารอยนะแต่นี่ นั่นไง ก็ยังกลับมาอีหลอบเดิมของเราอยู่เลยอ่ะก็ยังแบบอยู่ กับเขาเรียกว่าไงใช้เป็นคอนเทนต์ได้ไหมไอคอนเทนต์ที่แบบ เข้า free game เยอะๆแล้วไม่จ่ายให้เนี่ยโอ้ย ปรับ bet ลงปรับ bet ลง เอากันใหม่ว่ากันได้ไหม ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่ ว่ากันใหม่ ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ว่ากันไป นี่ไง ผมว่าเข้า พูดไงดีวะ ไหลนอกมด แตกนอกนี่เยอะกว่าแตกในอีกนะจังหวะเนี้ย เฮ้ย ทำไมไม่มีดวงกับ free game สักทีเลยวะผมเล่นมากี่คลิปแล้วเนี่ยนี่ไงเข้าฟรีละ ผมเล่นมากี่คลิปแล้วเนี่ยเล่นมากี่คลิปก็รู้สึกว่าจะ ตาย free game ตลอดเลยนะเนี่ย ไปรอบนี้ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก รอบนี้เข้า free game ก็ไม่ตายหรอก มา หมัดมวยอะไรก็มาจังหวะนี้ ปึ๊บ โอเคไหล ไปต่อไปต่อ ปึ๊บ นั่นไงดูสิ่งที่มันทำดิดูสิ่งที่มันทำสิ ปึ๊บ ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลอีกแล้วมาฟรีในฟรีมาหนึ่งที ฟรีในฟรีมา ก็คาดหวังอยู่แล้วว่าจะไม่โผล่อะไรมาก็ไม่โผล่จริง รอบนี้มาฟรีในฟรีมาอีกทีนึง ปึ๊บรุนแล้วรุนอีกรุนแล้วรุนอีกมาสอนจีนโอ้โหช่องบนเหลือไว้ทำไมเหลือไว้เตะตะกร้อแล้วไง ไปต่อ ปึ๊บยัง โอเคได้อยู่ได้อยู่ไหลต่ออยู่ ไหลต่ออยู่ดอกนี้ ก็ไม่ไหลแล้วไง ไปอีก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  เรียบร้อยฮะ รู้สึกเหมือนกับ ไม่มีดวงกับ free game เลยจริงๆเหรอวะเนี่ย ไม่มีจริงๆเหรอ bet 8อะ นี่มันต้องมีบ้างดิวะ โอ้ย นี่ ผมว่ามันไหลดีอยู่นะ มันไหลดีอยู่นะแต่ free game ไม่ออกมาเลยเว้ย ไปหน่อยไม่หน่อยนี่ไง นี่ไงจังหวะนี้200มาสวยครับจังหวะนี้ไหลต่ออีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้12 บาท พูดอย่างกับมาเยอะ พูดอย่างกับมาเยอะจังหวะนี้ ปึ๊บ ปึ๊บมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ยโอ้ย 1 2เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ทำโอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปฮะทุกคน ก็ยัง อะไรวะเนี่ยยังเป็นอีหลอบเดิมของผมอยู่เหรอเนี่ย ไป จังหวะนี้ bet 10ต้องโผล่ละจังหวะนี้ bet 10ต้องโผล่ละ มา นี่ไง คือแบบรางวัลก้อนโตออกรัวๆแต่ประเด็นคือเข้าฟรีเกมก็ยังไม่จ่ายเหมือนเดิมนะ
东园一点红。
เออไป เออไปไหลต่อ นี่ไง นี่ไงไหลต่อสวยครับ ลายกำลังมา ลายกำลังสวย ลายกำลังสวยอย่าจบอย่าสิ้นดิ้นกันไป เปี้ยง นี่ เปี้ยงเปี้ยง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สวย นั่นไงไหลต่อ ไหลต่อเข้า free game มาหนึ่งที เข้า free game มาหนึ่งทีเปี้ยงโอ้โหไม่ไหลเฮ้ยโอเคอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป โอเคอยู่ 2,000 อยากไปต่ออีกหน่อยวะ ไปต่ออีกหน่อยมา ไหลมา free game อะโอ้โห โอเคได้อยู่ ได้อยู่ ไหลไป ไม่ไหล 2,400มา ทีนี้ free game ไม่เข้าง่ายแล้วทุกคน free game เข้ายากนี่ไงเข้ามาแล้ว ขอปุ๊บได้ปั๊บอย่างนี้หน่อยสิครับ bet 10ขอสัก1,000มา ขอให้คุ้มกับ free game สักรอบหน่อยเถอะมา นั่นไง นั่นไงฟรีในฟรีมาหนึ่งทีจังหวะนี้ฟรีในฟรีต้องตกจังหวะนี้ฟรีในฟรีต้องตกต้องตกมาแล้ว ต้องตกมาแล้วแล้วก็ไปแล้ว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 นะฮะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มาขอ1,000นะ free game รอบเนี้ย free game bet 10เนี่ยขอสัก1,000นะ ไหล ลงมา ไหลลงมา โอ้โห ไหลลงมาเยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้ไง นั่นไง ไปละไปละ ปึ๊บ ไหลมาต่อ ไปละ ปึ๊บ นั่นไงหาย หาย เรียบร้อยครับ เจ๊งเหมือนเดิมนะ ฟรีเกมเจ๊งเหมือนเดิม ได้มาเยอะก็ตามเจ๊งเหมือนเดิมมาทุกคน เฮ้ยจะบ้าตาย จะบ้าตาย เจ๊งทุกฟรีนี่แหละแอดเคโอเคครับจบประมาณนี้ก็โอเคนะ ได้มาอยู่นะทุน300นี่มีแตก 301 บาทโชว์ได้หนึ่งที ก็ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้ากำไรอยู่แต่ก็ยัง ฟรีเกมให้ผมเป็นอะไรกับ free game วะยังไม่เข้า free game แล้วจ่ายมาสักทีเลย โอเคครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะชอบกด subscribe ไว้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ไปละ